สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ถ้าหากว่าร่างกายของคุณผู้ชมนั้นมีปฏิกิริยาผิดปกติ นั่นอาจจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณผู้ชมกำลังทานอาหารไม่เหมาะสม สัญญาณที่ร่างกายฟ้องว่าคุณทานอาหารไม่เหมาะสมนั้นจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ ผิวหนังมีปัญหาเช่น มีอาการคัน หรือลอกเป็นขุย แม้จะไม่ใช่ช่วงหน้าหนาว อาการเช่นนี้อาจจะเป็นลักษณะของการขาดวิตามิน A ผมไม่เงางาม เป็นผลมาจากการขาดโปรตีนและธาตุเหล็ก โดยเฉพาะกลุ่มคนที่เป็นมังสวิรัติหรือคนที่จำกัดอาหารอย่างมาก ดังนั้นคุณจึงควรทานอาหารที่มีกากใยควบคู่ไปกับการออกกำลังกาย ท้องผูก เป็นอาการที่กำลังบอกว่าคุณต้องได้สารอาหารประเภทไฟเบอร์ หรืออาหารที่มีกากใย และดื่มน้ำให้มากขึ้นด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าไฟเบอร์จะมีประโยชน์มาก แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมได้รับสารอาหารประเภทนี้เร็วเกินไปหรือว่ามากเกินไป จากการบริโภคอาหารประเภทถั่ว จะทำให้ร่างกายของเราผลิตแก๊สออกมาในจำนวนมาก วิธีแก้ปัญหาก็คือว่ารับประทานอาหารประเภทนี้แต่ในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ ข้อต่อมีเสียงดังหรือปวดบริเวณข้อต่อ อย่าเพิ่งไปโทษโรคข้ออักเสบนะคะ อาจเป็นไปได้ว่าคุณกินปลาน้อยเกินไป กรดไขมันประเภทโอเมก้า 3 ที่พบมากในปลา จะทำให้ข้อต่อของคุณเคลื่อนไหวได้สะดวกยิ่งขึ้น ปวดเหงือกแสดงว่าปากของคุณกำลังต้องการแบคทีเรียที่มีประโยชน์ ให้กินโยเกิร์ตเป็นอาหารว่างในช่วงเช้าของทุกวันค่ะ ขี้ลืม อาจเป็นไปได้ว่าคุณขาดวิตามิน B และถั่ว เป็นอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามิน B6 และโฟเลตมากที่สุด ไม่ต้องกังวลกับการขาดวิตามิน B12 เพราะว่ามีมากในเนื้อสัตว์และอาหารทะเลค่ะ มันสังเกตตัวเองสักนิดแล้วจะได้ทราบว่าร่างกายของเรากำลังส่งสัญญาณอะไรนะคะ อยากให้ทุกๆคนมีสุขภาพดี อย่าลืมติดตามชมรายการสุขภาพแจ๋วทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ